สวัสดีครับเดวิทนาสร้างป่าครับแหล่งเรียนรู้ศึกษาเพื่อการพึ่งพาตนเองนะครับ เพื่อนอาจจะตกใจนะครับว่าที่เดวินาพาดหัวคลิป ไว้แบบนี้ก็คือว่า เมื่อปี2 ปีที่แล้ว นะครับเดวินาก็ได้ทำวิดีโอนะครับก็ แจกเม็ดพวงคามในคลิปที่ชื่อว่า เพาะเม็ดพวงคามนะครับ เพาะพวงคามจากเมล็ดนะครับ จำได้ว่าแจกไปเยอะนะครับตอนนั้นก็ยังทำงานอยู่ แต่เนื่องจาก เมื่อปีนี้นะครับ ปีที่แล้วนะครับเดนาก็ได้ออกจากงานมาทำการเกษตรนะครับรายได้จากการเกษตรก็ไม่ค่อยมีนะครับเนื่องจากผลผลิตก็ยังไม่ได้ออก ก็เพิ่งทำนะครับ เงินที่สะสมไว้ก็เริ่มที่จะหมดนะครับ ก็เลย ไม่สามารถที่จะ แจกเม็ดพวงคามต่อได้นะครับก็แจกมา ราวๆ2 ปีนะครับก็ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะได้รับไปแล้วนะครับหรือเพาะเม็ดบางคนก็อาจจะ มีดอก ให้เชยชมแล้วนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปหลังๆนะครับก็ขอเม็ดมานะครับเดมนาก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเนื่องจากตนเองก็ไม่มีรายได้อะไรนะครับ จาก การเกษตรนะครับ ก็มีเฉพาะการทำนา ทำสวนนะครับ เงินที่ได้จากการเกษตรเล็กน้อยผลผลิตที่ออกมาอย่าง เล็กน้อยนะครับก็ พอที่จะใช้จ่าย ในครอบครัว คลิปนี้ สำหรับ การแจกเม็ดพวงคามนะครับเดวินาก็ต้องขอ งดแจกนะครับงดแจกเม็ดพวงคาม ไว้ก่อนนะครับ เนื่องจาก ภาระทางเศรษฐกิจของตัวเองนะครับ ก็ไม่อายนะครับในวินาก็ไม่อายนะครับที่จะพูดอย่างนี้เพราะว่าเนื่องจาก ตอนนี้ก็ไม่มีรายได้อะไรนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะได้เม็ดพวงคามนะครับ ก็อาจจะ ช่วยค่าส่งนะครับเดวินาก็ ขอเสนอนะครับเสนอขายเมล็ดนะครับ ในราคา 50 เมล็ดนะครับ ก็ส่งปลายทางเก็บปลายทางราคา100 บาทนะครับรวมค่าส่งแล้วนะครับสำหรับเม็ดพวงคามนะครับ สำหรับเม็ดพวงคามนะครับที่ จะส่งให้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือยังไงก็งอกนะครับตัวนี้ ตัวนี้ยังไงก็งอกเพราะว่าเป็นเม็ดที่ เป็นเม็ดพวงครามนะครับที่ เป็นเม็ดตัวเมียนะครับที่ได้รับการผสมเรียบร้อยนะครับก็ จะงอกนะครับเนื่องจากเขาเป็นเมล็ดที่เต็ม ส่วนเมล็ดที่ไม่เต็มนะครับก็คือเมล็ดนี้นะครับ เป็นเมล็ดตัวผู้นะครับเป็นเกสรตัวผู้ก็จะไม่เต็ม เมื่อไม่เต็มก็เพาะยังไงก็ไม่งอกนะครับก็ไม่มีเมล็ดข้างในแต่ตัวนี้ จะมีเมล็ดข้างในนะครับ ถือว่า สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปประชาสัมพันธ์นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับที่ รอ รับแจกเม็ดพวงครามนะครับ ก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเนื่องจาก เดวินาก็ไม่สามารถที่จะแจกต่อได้เนื่องจากเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ก็ต้องขออภัย หลายๆท่านนะครับที่ คาดหวังนะครับ เดวินาก็ไม่อายนะครับที่จะพูดอย่างนี้เลยเพราะว่า ตนเองก็ไม่มีรายได้อะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจ สำหรับการทำงานของเดวินามาตลอดนะครับส่วนเป้าหมายต่างๆนะครับที่เดวินาได้ทำไว้นะครับก็คือเป้าหมายการสร้างสวนเกษตรนะครับ ซึ่งพวงครามออสเตรเลียก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ มีกำลังใจที่จะทำงานต่อไปเนื่องจากก็ได้รับการ ตอบ รับ อย่างมากมายจากคนที่ชอบดอกไม้ชนิดนี้นะครับ ส่วนสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจริงๆนะครับขอย้ำเลยนะครับว่าเดวินาก็ขอเสนอขายในราคา50 เม็ด100 บาทนะครับรวมค่าส่งนะครับก็เก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ